โซนนี้กี่วันแล้วอะคะ
ก็บ่อนี้อยู่ประมาณกำกามอยู่ประมาณ40 วัน
40 วัน
กุ้งขาวประมาณ10 กว่าวัน
อ๋อกุ้งขาวน้อยกว่าเนาะ
อ่าใช่ครับ
ปล่อยทีหลังเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
กุ้งก้ามกราม40กว่าวัน มันจะได้ไซส์ประมาณไหนกะประมาณเอา
ก็ ต้องลองไปดูอ่ะ
ไปลองไปดูได้เหรอคะ
ลองไปดูเลย
ไปหว่านให้ดูเลยเหรอคะ
เดี๋ยวหว่านให้ดูเลย
คุณผู้ชมไปดูกันค่ะเราหว่านให้ดูจริงๆไปค่ะ นี่อย่างนี้คือเราหว่านแหได้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วมันกุ้งจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นกำกามไม่เป็นไร
โอเค เคสแรกคุณผู้ชมเราจะได้เห็นกุ้งก้ามกรามมาจากบ่อแบบ เลย ก้ามกรามมันซนเหรอคะโอ้ดีใจจังเลยอะอยากเห็นอันนี้คือ40กว่าวันใช่ไหม
ทนทนอยู่ ใช่ประมาณนั้น 40
เรามาดูกันว่าจะเป็นไซส์อะไร เนาะ ดูชิลมากเลยคุณพงศักดิ์
<laughs>
คือบ่อนี้ดูชิลมากเลยอะ
เก๋รู้ไหมว่าก้ามกรามกับกุ้งขาวเนี่ยการใช้ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ใช่ เพราะว่าถ้ากุ้งก้ามกรามเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอาณาเขตของใครของมันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันจะไม่ล่องทั่วบ่อเหมือนกุ้งขาวหรือกุ้งดำเพราะฉะนั้นวิธีการหว่านไทยเอ็กต้าพัดเนี่ยก็คือต้องหว่านทั่วบ่อ
ใช่ทั่วบ่อ
อย่างที่นี่เขาก็จะใส่ในกระบะแล้วก็หว่านรอบบ่อเลย
ใช่ใช่
ใช่ก้ามกรามจะอยู่แอ่งใครแอ่งมันจะไม่ปนกันใช่ไหมมันจะไม่ไป
ใช่ใช่
ไปดูกันเวียงแหแล้วคุณผู้ชม
ว้า
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นแบบ real time กันไปเลย ว่ากุ้งก้ามกรามในบ่อ40วัน จะเป็นไซส์แค่ไหนแล้วมันจะดีดปั๊วๆไหม
ไม่
ก็
ก้ามกรามไม่ดี
กำกามไม่ดี
มันจะต่างกันใช่ไหมนี่คือครั้งแรกนะที่เก๋เห็นกุ้งก้ามกรามจากบ่อ
จะนิ่งๆ
<laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเหมือนกุ้งขาวหรือเปล่าเรามาดูพร้อมกันเลย เพื่อนๆนะคะหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนั่นไงนั่นไง
เพราะตอนผมเอามาปล่อยมันไซส์ประมาณสัก200กว่า
200กว่า
ถ้ากุ้งขาว10 กว่าวันมันทะลุแหอยู่สะบัดสะบัดด้วย
นะมันจะหวานแท้อยู่
สะบัดสะบัดด้วยเดี๋ยวกุ้งขาวติดเรา
อุ้ยดูดิ มาแล้วอ่ะ มาแล้
อันนี้ 40 กว่าวัน
ว
ใช่ประมาณ40 วัน
อ๋อ
นี่โอ้โห้
โอ
ทุกคน อุ้ยทุกคน น่ากินมาก
ตัวใสมากเลย เฮ้ยอย่ามาน่ากิน
<laughs> อุ้ยตายแล้วใหญ่
โอ้ใหญ่อยู่อ่ะ
โอ้โหนี่คือไซส์กินได้แล้วจ้า
แต่ว่าเขาจะกิน8 ตัวโล
นู่น
ไซส์หมูอ๋อ
เขาแบบ
ไซส์หมูกระทะแล้วสิ่งสำคัญอ่านนี้ดู
เฮ้อ เขาจับไซส์ใหญ่
เห็นไหม ตัวสะอาดมาก
ใช่
ใช่กุ้
เนี่ยตัวสะอาดมากกุ้งที่ใช้ไทยต้าตัวจะสะอาดอย่างนี้เลย
งสะอาดอ่ะ
แล้วที่เหงือกอ่ะดูที่เหงือกเห็นไหมไม่สกปรกเลย
มันซนแล้วมันทนด้วยใช่ไหมคะ
นี่ขนาดว่ามันปกโคลนนะนี่นะ
ใช่ใช่
มันปกโคลนนะโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะตัวนี้
อุ้ยแต่กุ้งสะอาดจริงๆอ่ะ
กุ้งตัวสะอาดมากเลยเนี่ยกุ้งที่ใช้ไทยต้า
ใหญ่ใหญ่หยิบตัวใหญ่มาสิคะโชว์ตัวใหญ่หน่อยค่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมสิ่งสำคัญคือ ตัวจะสะอาดเกลี้ยงเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ยตัวจะเกลี้ยงสะอาดหมดเลยตามตัวเห็นไหมนี่ไม่มีคราบตะไคร้ ตะไคร่
ตะไคร้
ใช่
ไข่เกาะแล้วดูไอ้
<laughs> ตะไคร้น่าจะอยู่ในจานอะ
โทษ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 
แม่เดี๋ยวหยุดก่อน
โทษค่ะ นี่ดูความสะอาด เฮ้ยเราไม่
อย่า
กลัวอยู่ด้วย
จับก็จับแบบนั้นโอเค
พยายามกำที่หัวมัน
ไม่เคยเห็นไงก็เลยไม่เคยจับใช่ไหมล่ะว่าเขาต้องจับแบบไหน
นี่ ดูความสะอาด แกเข้ามาดูเลยพี่อม
<laughs> ท้องเทิง
นี่เห็นไหมท้องจะสะอาดมาก นะคะ กุ้งที่ใช้แร่ธาตุไทยเอ็กตร้าพลัสจะเป็นแบบนี้ตัวจะสะอาดตัวใส
แล้วตัวใสอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่มีสิ่งสกปรกเกาะเลย
จริง
นี่ไง
ด
นี่ดู
ี
เห็นไหมตัวใสมาก
อุ้ยดูตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
40 วันก็คือเดือนนิดๆเนาะ
เดือนกับ 10 วัน
ใช่
โหตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วนี่มันลอกคราบ บ่อยไหมมันลอกคราบ
เออเนี่ยบ่อเนี่ยแทบไม่เห็นคราบเลย
มันกินหมดเลยเหรอ
ใช่มันกินหมดพวกนี้
การที่กุ้งกินเปลือกมันก็จะได้แคลเซียม
ใช่ได้แคลเซียมไปในตัว
โอ้โหดูดิ
ตัวใหญ่มากแค่ 40 วันเองอะ
ใหญ่ตัว พี่ยาคะพี่ยากลัวกุ้งใช่ไหมคะ <laughs> กลัวกุ้งแต่ก็อยากจับเนาะ
ใช่ค่ะกลัวกุ้งค่ะ ใช่ค่ะอยากจับกุ้งค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูดิตัวใสทุกตัวจริงๆนะ
อันนี้คือกุ้งซีพี
อ๋อ
โอ
อันนี้กุ้งซีพีใช่ไหม
้
ใช่ใช่ครับ
เลิศ
แล้วดูตัวใสมากเลยปล่อยก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวเขาตายกินเดี๋ยวเขาหรอ
อ๋อมันทนด้วยเหรอแบบนี้แล้วก็คือปล่อยได้อีกเหรอคะ
ยังปล่อยได้ใช่ไหม
นี่คือทำให้เห็นแบบ จะๆเลยนะ
ค่ะ
หว่านแห ขึ้นมาให้เห็นจะจะกันแกะกันให้เห็นเลยแบบเรียวๆเลยทุกคนขานี่อ่ะมาดูส่องใกล้ๆรบกวนตากล้องซูมเข้ามาดูกุ้งสุขภาพดีเป็นยังไงนะคะแล้วจับขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้ตายนะจ๊ะเดี๋ยวก็ปล่อยลงไปว่ายน้ำเหมือนเดิมจ้ะ
นี่ตัวจะใสมากเลยเนาะ ตัวใสแล้วเหงือกเนี่ยทุกตัวเลยดู
ดูสุขภาพดี
เห็นไหม สะอาดมากเลยเหงือกทุกตัว เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเหงือกสะอาดมากเลยถ้าใช้แร่ธาตุไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยเหงือกจะสะอาด ทุกตัวเลย